ทุกวันนี้นะคะเราอยู่ในยุคที่เรียกว่าใครๆก็อยากจะรวยถูกไหมคะแม้กระทั่งตัวคุณเองอ่ะคุณก็อยากรวยทิพปภาเองก็อยากรวยเว้ยแต่ว่าเราจะทำยังไงที่จะให้เข้าใกล้คำว่ารวยได้มากที่สุดนะคะถ้าใครอยากรู้ค่ะก็ดูต่อไปนะคะแต่ถ้าใครไม่อยากรู้ก็ไม่เป็นไรค่ะโอเคค่ะสวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพลอยทิพปภาค่ะช่องที่จะพาคนรุ่นใหม่ไปเรียนรู้เรื่องธุรกิจในแบบฉบับอย่างง่ายกันค่ะวันนี้นะคะทิพปภาจะมาว่าด้วยเรื่องของ Digital Product ค่ะซึ่ง Digital Product เนี่ยบางคนก็เคยได้ยินบางคนก็ไม่เคยได้ยินถูกไหมคะทิพปภาจะขอยกตัวอย่างก่อนว่าคุณทิพปภาคิดว่าคุณเนี่ยน่าจะรู้จักสินค้าพวกนี้แน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็น e-book รู้จักไหมเอ่ยคอร์สออนไลน์ล่ะรู้จักไหม อะไรอีกสติ๊กเกอร์ไลน์ พวก planner พวกปฏิทินเคยเห็นไหมแบบยิ่งช่วงนี้เนี่ยยิ่งใกล้ปีใหม่ด้วยหลายๆคนก็อาจจะทำปฏิทินทำ planner ของปีต่อไปออกมาขายถูกไหมคะทั้งหมดทั้งมวลที่ทิพปภาพูดมาเนี่ยแหละค่ะเขาเรียกว่า Digital Product ค่ะ งงใช่ไหม Digital Product คืออะไรทำยังไงแล้วอะไรอ่ะมันสร้างรายได้ได้ด้วยหรอเริ่มแรกนะคะเรามาทำความรู้จักกับตัว Digital Product กันก่อนค่ะ Digital Product ก็คือสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นทางดิจิตอลค่ะก็คือว่าเราเนี่ยสามารถทำเงินจากสินค้าที่มันไม่มีตัวตนไม่ต้องแพ็คของไม่ต้องส่งของและที่สำคัญก็คือเราไม่ต้องไปปวดหัวกับการสต็อกสินค้าจำนวนมากเลยค่ะเพราะว่าตัว Digital Product ตัวนี้ค่ะเขาจะทำงานแล้วก็ทำเงินให้เราเองค่ะมาถึงจุดเด่นของตัว Digital Product กันบ้างค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็คือมันเนี่ยสามารถสร้าง passive income ให้กับเราก็คือเราเนี่ยเหนื่อยแค่ครั้งเดียวทำงานลงทุนไปแค่ครั้งเดียวค่ะแต่ว่าผลตอบแทนหรือว่ารายได้เนี่ยมันจะเข้ามาหาเราเรื่อยๆนะคะถ้าเกิดว่าใครยังไม่เข้าใจตรงเรื่องของ active passive income เนี่ยก็สามารถเม้นมาบอกได้นะคะเดี๋ยวทิพปภาเนี่ยจะได้ทำคลิปเพิ่มให้นะคะแล้วก็อย่างที่2ค่ะก็คือเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปเหนื่อยไม่ต้องไปปวดหัวกับการแพ็คสินค้ากับการส่งออเดอร์ให้ลูกค้าหรือว่าแม้แต่การสต็อกสินค้าจำนวนมากนะคะก็คือพูดง่ายๆค่ะว่าเราเนี่ยไม่ต้องใช้เงินลงทุนที่สูงหรือไม่ต้องใช้เงินลงทุนเลยก็ว่าได้ค่ะแล้วทำไมมันถึงไม่ใช้เงินลงทุนเลยเดี๋ยวทิพปภาจะเล่าให้ฟังนะคะโอเคค่ะอย่างที่3ค่ะมันเหมาะสำหรับคนที่เป็น introvert หรือว่าใครที่ไม่ชอบไปพบปะผู้คนมากมายนะคะรู้สึกว่าเอ้ยการไปพบปะผู้คนเนี่ยเอ้ยมันเรื่องมากจังมันเรื่องเยอะนะคะก็ตัดปัญหาค่ะเรามาทำตัว Digital Product นะคะทำยังไงเดี๋ยวทิพปภาจะเล่าให้ฟังเนาะเอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบที่แบบ work from home แล้วรู้สึกว่าชอบรู้สึกว่ามันใช่ฉันเนี่ยก็ทิพปภาแนะนำเลยนะคะว่าให้มาทำผันตัวมาทำเป็นตัว Digital Product จะ work กว่าแล้วทำไมทิพปภาถึงแบบแนะนำนักแนะนำหนาจังว่าเอ้ยให้มาทำตัว Digital Product ตัวนี้ก็เพราะว่าตัว Digital Product ค่ะมันสามารถทำกำไรให้กับเราแบบ 100% เลยทีเดียวนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสื่อที่เราใช้เนี่ยมันเป็นสื่อฟรี อย่างเช่น คุณทำE-book ทำคอร์สออนไลน์แบบเนี้ยคุณไปเขาเรียกว่าอะไร E-book เนี่ยคุณเปิด Word แล้วคุณพิมพ์ความรู้พิมพ์สิ่งที่คุณถนัดนะคะ เรื่องที่คุณถนัดคุณเชี่ยวชาญเนี่ยก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์ลงไป แล้วก็เซฟไฟล์เป็น PDF แค่นี้เนี่ยมันก็เสร็จแล้วถูกไหมคะ E-book หรือว่าคอร์สออนไลน์คอร์สออนไลน์คุณก็เขาเรียกอะไรตั้งกล้องถ่ายวิดีโอ แต่ก่อนที่คุณจะถ่ายวิดีโอได้ คุณจะต้องมีคลังความรู้ในสมองว่าคุณถนัดคุณเชี่ยวชาญในเรื่องไหน แล้วคุณก็ออกมาทำออกมาถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้คนในเรื่องนั้นๆ แต่หลักการมันก็ไม่ได้ง่ายซะทีเดียวค่ะ เดี๋ยวทิพปภาจะอธิบายนะคะว่ามันมีอะไรบ้างแล้วคุณจะต้องเจาะลึกในเรื่องไหน มันไม่ได้ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของคุณนะคะทิพปภาเชื่อเลยเนาะโอเคเริ่มแรกนะคะทิพปภาจะบอกเลยค่ะว่าคุณเนี่ยมีแค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเนี่ยมันก็ทำได้แล้ว ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยใครๆก็มีโทรศัพท์มือถือถูกไหมคะ มีโทรศัพท์มือถือมีคอมพิวเตอร์ก็ทำได้แล้วค่ะ แค่คุณเปิดโปรแกรม Word Microsoft Word ขึ้นมา หรือว่าเปิดโปรแกรม Canva อ่ะถ้าใครยังไม่รู้จักนะคะ เดี๋ยวทิพปภาจะ insert รูปให้นะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ซึ่ง 2 โปรแกรมนี้เนี่ยใครๆก็รู้ถูกไหมคะว่ามันเนี่ยก็คือใช้งานฟรีค้นหาก่อนว่าคุณเนี่ยสนใจในเรื่องอะไร แล้วคุณก็มาหาความรู้ในเรื่องนั้น แล้วก็มาทำเป็น E-book มาทำเป็นคอร์สออนไลน์สอนคนนะคะเซฟไฟล์มาเป็น PDF เห็นไหม คุณไม่ต้องเสียอะไรเลย สิ่งที่คุณต้องลงทุนในการทำ Digital Product มันมีแค่เวลาความรู้แล้วก็ความอดทนนะคะ ส่วนทุนเงินทุนค่าใช้จ่ายเนี่ยมันแทบไม่มีเลยนะคะ คุณแค่ต้องลงทุนกับทุนเวลาทุนความรู้แล้วก็ทุนความอดทนของคุณนะคะ ถ้าคุณมี 3 อย่างนี้คุณก็ทำมันได้นะคะ ซึ่งพูดเลยค่ะว่าทุกคนมีหมดแต่อยู่แค่ว่าคุณตั้งใจจะทำมันจริงหรือเปล่า คุณอยากจะได้มันจริงหรือเปล่านะคะ มันอยู่แค่นั้นเลยนะคะ มันความพร้อมหรือความไม่พร้อมเนี่ยอย่าเอามาเป็นปัจจัยที่ทำให้คุณไม่ได้เริ่มต้นสักทีเนาะ เราต้องตัดสินใจตรงนี้ให้ขาดก่อนว่าเราจะทำหรือไม่ทำนะคะ ถ้าทำมันมีหนทางให้คุณอยู่แล้ว คุณแค่ตั้งคำถามว่าทำอย่างไรเราถึงจะได้มา อย่าไปตั้งคำถามว่าทำไมทำไม อย่าค่ะ อย่าไปตั้งคำถามแบบนั้นมันไม่ work นะคะ ให้คุณตั้งคำถามว่าอย่างไร เราทำอย่างไรล่ะถึงจะได้มันมาทำยังไงถึงจะได้มันมา อย่าไปตั้งว่าทำไมเราต้องทำเฮ้ยไม่ work ป่ะ ไม่ต้องกลัวไปว่ามันจะยากเกินความสามารถหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าทิพปภาเนี่ยได้รวมมาแล้วนะคะ มันเหลือแค่ 3 ขั้นตอนจริงๆ ที่คุณสามารถทำได้เลยนะคะ ทิพปภาย่อยมาให้แล้ว เริ่มแรกเลยอย่างแรกคุณจะต้องหาตัวเองให้เจอว่าคุณเนี่ยถนัดหรือว่าเชี่ยวชาญในเรื่องไหนๆ คุณอยากจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ อยากเป็นผู้เชี่ยวชาญในสายไหนในเรื่องอะไรนะคะ คุณถนัดในเรื่องไหน งานอดิเรกของคุณคืออะไร สิ่งไหนที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ฝืนความสามารถมันไม่เหนื่อยทำแล้วเรียนรู้ไปแล้วแล้วมันได้เรื่อยๆ มันไม่เหนื่อยว่ะ มันไม่ได้ฝืนความเป็นตัวเอง อย่างเช่น ยกตัวอย่างง่ายๆเลยค่ะทิพปภารู้สึกว่าเวลาที่ตัวเองหาความรู้เกี่ยวกับธุรกิจเนี่ยรู้สึกว่ามันดูไปแล้วเฮ้ยมันเพลินอะมันแบบไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องมาหาความรู้ธุรกิจนะมันไม่ได้แบบนั้น แต่มันรู้สึกว่ามันหาไปได้เรื่อยๆ มันสนุกเราสนุกดูแล้วเราหลงไหลเรามี passion กับมันนะ แบบนี้แหละเราต้องหาให้เจอนะคะ เราถนัดออกกำลังกายเรื่องการลดความอ้วนเราก็ออกมาทำคลิปให้ความรู้คนนะคะออกมาสอนคนไม่เชิงสอนหรอกเดี๋ยวก็จะอาจจะแอนตี้อีกใช่ไหมออกมาเขาเรียกว่าเนี่ยออกมาทำเหมือนทิพปภาก็ได้ออกมาให้ความรู้คนหรือว่าออกมาทำเป็น E-book นะคะเข้าเลยเข้า Digital Product เลยนะคะออกมาทำเป็น E-book สอนคนออกมาทำเป็น E-book ว่าเอ้ยการที่จะลดน้ำหนักวิธีที่แบบ5วิธีเร่งด่วนการลดความอ้วนที่ได้ผลลัพธ์เร็วที่สุดใน14วันอะไรแบบนี้ก็ว่าไปนะคะแต่ว่าก่อนที่คุณจะออกมาขายนะคุณอย่าลืมที่จะต้องมาให้คุณค่าให้ความรู้แก่สังคมก่อนนะคะโอเคพอคุณหาตัวเองเจอแล้วว่าคุณถนัดเรื่องอะไรคุณก็ต้องตัดสินใจที่ว่าโอเคฉันจะเลือกเรื่องนี้เพื่อที่จะหากินทำมาหากินกับมันนะคะแล้วคุณก็จะต้องหาความรู้เรื่อยๆหาความรู้เพิ่มอยู่เรื่อยๆนะไม่ใช่ว่าโอเคฉันมีความรู้ในเรื่องนี้มากพอแล้วอันที่2นะคะก็คือคุณพอรู้แล้วว่าคุณถนัดเรื่องอะไรคุณมีความรู้เรื่องอะไรมากพอคุณก็ลงมือทำได้แล้วค่ะลงมือทำสร้างมันขึ้นมาได้แล้วค่ะก็คือพอคุณมีความรู้ใช่ไหมคุณก็ออกมาให้ความรู้คนในเรื่องที่เราสนใจนะคะโอเคจากนั้นข้อที่3นะคะก็คือเราจะต้องหาช่องทางในการโปรโมทสินค้าโปรโมทผลิตภัณฑ์ของเรานั่นก็คือหาช่องทางว่าเฮ้ยแล้วเราถนัดในช่องทางไหนอะเราถนัด YouTube หรือเปล่าเราถนัด Facebook หรือว่าตอนนี้เนี่ยที่มันกำลังดังก็คือ TikTok ถูกไหมคะเราถนัดช่องทางไหนเราลองดูก่อนมันไม่ผิดมันไม่เสียเวลาหรอกถูกไหมถ้าสมมุติว่าเราทำแล้วมันไม่ใช่เราจริงๆเราไม่ถือว่ามันขาดทุนหรือว่ามันเสียเวลาแต่เราถือว่ามันคือบทเรียนมันคือประสบการณ์ให้กับเราเนาะเราอย่าไปถือว่ามันเสียเวลาเลยทุกคนเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำอ่ะมันก็ได้กับตัวเราเองนี่แหละมันได้ประสบการณ์มันสอนเราเองอ่ะนะก็คืออันที่3เนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่ามันคือ market and sale ก็คือต้องหาตลาดให้เจอว่าเฮ้ยแท้จริงแล้วเนี่ยเราเหมาะกับ แพลตฟอร์มไหนอาจจะทำเป็นเว็บไซต์หรือว่าอาจจะชอบมาให้ความรู้คนแบบ YouTube แบบ TikTok หรือว่าแบบเพจ Facebook นะคะก็อันนี้เนี่ยก็เลือกช่องทางให้เหมาะกับเราให้ถนัดกับเรานะคะเดี๋ยวทิพปภาจะสรุป3ขั้นตอนนี้ให้อีกทีนะคะอย่างแรกค่ะก็คือเราจะต้องหาตัวตนให้เจอว่าจริงๆแล้วเราถนัดเรื่องไหนเราชอบตัวเราในแบบไหนแบบแนวให้ความรู้แนวบันเทิงที่2เนี่ยก็คือ ลงมือทำมันสร้างมันขึ้นมาถูกไหมอันที่3ก็คือ Market and Sale ให้เราหาว่าจริงๆแล้วเราชอบแพลตฟอร์มไหนเราอยากเอาผลงานเรามาโปรโมทในแพลตฟอร์มไหนถึงจะเหมาะมากกว่ากันนะคะอันนี้ก็คือ3ขั้นตอนที่คุณจะสร้างมันขึ้นมาถูกไหมคะอันนี้คือสร้างต่อไปค่ะคือไอเดียนะคะเดี๋ยวทิพปภาจะแจกนะคะว่าไอเดียที่คุณสามารถเอาไปสร้าง digital product เป็นของตัวเองเนี่ยมีช่องทางไหนแพลตฟอร์มไหนบ้างนะคะเดี๋ยวทิพปภาจะมาแจกเลยค่ะอย่างแรกนะคะเป็น Social Media Template นะคะก็คืออย่างเช่นพวกปก cover ของ YouTube หรือว่าปก cover ของ Facebook เพจ Facebook นะคะ คือก็ที่ทุกคนเห็นนั่นแหละว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยยิ่งช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยใครๆก็เข้ามาทำออนไลน์กันมากขึ้นถูกไหมดังนั้นเขาก็เลย หาคนที่แบบมีหัวศิลป์หัว art บางคนอ่ะแบบหัวศิลป์มันไม่ให้จริงๆอ่ะเขาก็เลยต้องจ้างถูกไหมแล้วพอจ้างเนี่ยมันก็จะสร้างงานสร้างเงินให้กับคนที่มีความสามารถในด้านนี้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีความสามารถในด้านนี้ เราก็สามารถที่จะทำเป็นผลงานของเราออกมา แล้วก็เอาไปลงไว้ในตามเขาเรียกว่าอะไรนะตามแอปตามเว็บที่เขาหางานอ่ะเราก็สามารถเอาผลงานเราเนี่ยไปฝากไว้ได้นะให้เราอุ้ยชอบจังเลยเขาก็อาจจะมาจ้างงานเราได้นะคะ ก็อาจจะเกิดรายได้เสริมขึ้นมา สายต่อไปนะคะ เป็นสายที่เขาเรียกว่าติสติสงาน art นิดนึงนะคะ ก็คือคนที่ชอบถ่ายรูปไปถ่ายวิวสวยๆมาแล้วเฮ้ยมันแบบ ก็อยากจะเอาไปให้คนอื่นได้ดูไปให้คนอื่นได้ คือเรียกได้ว่าอยากเอาไปต่อยอดนั่นแหละ ก็คือคนที่มีรูปสวยๆ ถ่ายรูปสวยๆ นะคะ ก็ทิพปภามีช่องทางที่จะแนะนำนั่นก็คือเอารูปไปขายใน Shutterstock ค่ะ ก็คือทิพปภาเนี่ยมีคนรู้จักนะคะเขาถ่ายรูปเขาชอบถ่ายรูปไปไหนก็ถ่ายรูปใช่ไหม เขาก็เลยเอารูปไปลงขายใน Shutterstock ค่ะ ก็คือมีคนมาซื้อรูปของเขาแล้วเอาไปใช้ต่อ ก็คือคนที่มาซื้อเนี่ยก็จะได้รูปไปถูกไหมแล้วเขาเนี่ยก็จะได้เงินกลับมามันก็win-win ทั้งสองฝ่ายเนาะ ดังนั้นมีรูปแล้วสวยแล้ว อย่าเก็บเอาไว้คนเดียวไปเผยแพร่บอกต่อ แล้วก็เอามันมาสร้างรายได้กับเราดีกว่าเนาะไอเดียต่อไปก็คือการทำแอปพลิเคชันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ คนออกมาทำแอปพลิเคชันกันก็เยอะ สร้างสีสันในการแชทไลน์ก็คือสติกเกอร์ไลน์นั่นเองค่ะ สติกเกอร์ไลน์ก็คือหนึ่งในไอเดียที่สามารถมาทำเป็น digital product ได้ถูกไหมคะ ก็คือเดี๋ยวนี้เนี่ยใครเนี่ยก็อยากมีใครที่อยากมีสติกเกอร์ไลน์เป็นของตัวเอง ก็เขาก็ออกมาทำเป็นสติกเกอร์ไลน์ของตัวเอง แล้วก็ออกมาทำขายเล่นๆแบบนี้อะเหมือนกับพวกดาราที่เขามาทำสติกเกอร์ไลน์ขายกันนะคะ ก็คือไปถ่ายรูปถ่ายแบบเป็นของตัวเอง แล้วก็มาตั้งขายแล้วก็เอ้ยมีคนมาซื้อแล้วก็ได้เงินในส่วนนั้นไปด้วยเนาะคือการทำคอร์สออนไลน์เหมือนที่ทิพปภาบอกไป เป็นโค้ชเป็นครูอะไรก็ว่าไปใช่ไหมคะ ซึ่งคอร์สออนไลน์เนี่ยมันมีหลายที่มากเลยนะที่สามารถไปวางขายคอร์สเราได้ Skilllane หรือว่าในเพจ Facebook ก็ได้ทำเพจขึ้นมา แล้วก็เหมือนกับใช้ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่ทิพปภาบอกอะว่าการที่เราจะทำ digital product ขึ้นมาได้เนี่ยเราต้องใช้ 3 ขั้นตอนนั้น ก็ไปหาตัวตนให้เจอว่าเราถนัดเรื่องอะไร แล้วเราก็ออกมาทำเพจเผยแพร่ความรู้ในเรื่องนั้น จากนั้นเราก็จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในไม่ช้าค่ะนะคะ ก็มันก็คืออีกช่องทางหนึ่งที่เราสามารถทำได้เนาะก็พอเราแบบมีเพจแล้วใช่ไหมมีนักเรียนในเพจแล้ว และทีนี้เราก็เปิดคอร์สออนไลน์ขึ้นมาเราก็สอนอาจจะสอนใน Zoom อาจจะสอนในFacebook กลุ่มปิด แล้วก็ไลฟ์สอนแบบนี้ก็ได้นะคะก่อนแต่ว่าที่ประพาแนะนำนะ ก่อนที่เราจะไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรก่อนที่เราจะไปเป็นโค้ชสอนคนอื่นเนี่ย เราจะต้องเข้าไปเรียนดูเข้าไปเรียนในคอร์สของคนอื่นก่อน เพื่อที่จะให้รู้ว่าเอ้ย หลักการที่เขาจะทำคอร์สออนไลน์เนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะ อยู่ๆเราไปเปิดคอร์สออนไลน์เลย มันก็ยังไงยังไงอยู่ใช่ไหมคะเราก็จะต้องไปดูองค์ประกอบของคนอื่นก่อน ก็คือเราจะต้องไปเรียนรู้ของคนอื่นมาก่อนว่าเฮ้ยเขาทำคอร์สออนไลน์เขาต้องมีองค์ประกอบโน่นนี่นั่นนะโอเค แล้วก็เราค่อยเอามา ประยุกต์เป็นของตัวเองเอามา apply ให้เข้ากับความเป็นตัวเองของเรานะคะตอนนี้เนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่มันฮิตไม่แพ้กันนั่นก็คือฟอนต์ค่ะการทำฟอนต์ขายคิดไม่ถึงใช่ไหมฟอนต์เนี่ยมันก็มีทั้งฟอนต์ที่แบบเป็นฟอนต์ภาษาไทยฟอนต์ภาษาอังกฤษไปเลยนะคะซึ่งเดี๋ยวนี้คนก็หันมาทำฟอนต์กันเยอะถูกไหมคะเพราะว่ามันขั้นตอนเนี่ยถ้าเราลองไป search ดูเนี่ยขั้นตอนมันไม่ได้ยากเลยนะคะที่ทำคนที่ทำฟอนต์ขายเนี่ยคือถ้าใครที่เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบลายมือสวยๆหรือว่า ชอบลายมือเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังหาช่องทางที่หารายได้ให้ตัวเองอยู่เนี่ยทิพปภาก็แนะนำนะว่าฟอนต์เนี่ยมันก็ work นะทุกคนเพราะว่าอะไรมีต้นทุนในตัวเราความขยันในตัวเราความรู้ความสามารถในตัวเราแล้วเอาไปบวกกับสิ่งที่เราอยากจะถ่ายทอดอยากจะเอามันมาสร้างรายได้แค่นี้ เห็นไหมทุกคนฟอนต์มันน่ารักมากเขาเรียกอะไรควรค่าแก่การซื้อมาครอบครองมากๆเลยนะคะถ้าใครที่มีความสามารถนะทิพปภาแนะนำเลยมันแบบมัน work มากนะคะยิ่งช่วงนี้นะคะใกล้ช่วงปีใหม่ขึ้นมาแล้วเราก็เริ่มที่จะมองหา planner หรือว่าปฏิทินปีใหม่ของปี 2021 กันแล้วใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยแหละก็คืออีกหนึ่งไอเดียในการทำ Digital Product ค่ะเพราะว่าเราถ้านึกภาพติดภาพเมื่อก่อนเราก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยการทำปฏิทินการทำ planner ออกมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายๆเว้ยต้องไปติดต่อกับโรงพิมพ์โน่นนี่นั่นหลายช่องทางเยอะแยะมากแต่เดี๋ยวนี้ค่ะคุณมองข้ามไปหรือเปล่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันคือดิจิตอลนะคะเราก็จะต้องมีเป็น digital product เป็น planner ที่มันเป็นดิจิตอลค่ะก็คือไม่ต้องไปทำเป็นตัวรูปเล่มไม่ต้องไปทำเป็นตัวแบบปฏิทินตั้งโต๊ะปฏิทินแบบแขวนไม่ต้องแล้วนะคะมันคือยุคเก่าแล้วแต่ยุคสมัยใหม่เนี่ยคือคุณมี iPad คุณมีโทรศัพท์คุณไม่จำเป็นจะต้องไปเขียนกับแบบปฏิทินแบบ Note ตั้งโต๊ะปฏิทินแบบแขวนแล้วค่ะคุณสามารถ Note ลงไปใน iPad ได้เลย Planner คุณสามารถทำในนั้นได้เลย Planner แบบดิจิตอล ปฏิทินแบบดิจิตอลใดๆคือเขาทำขายกันเยอะแยะมากค่ะดูได้จากนี้ค่ะคือเห็นแล้วก็คือแบบโอ๊ยใจเต้นมากอยากจะซื้ออยากจะซื้อนะคะก็คืออันนี้เนี่ยก็ทิพปภาให้เป็นอีกหนึ่งไอเดียละกันเนาะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าคุณยังไม่ปรับตัวอีกยังอยู่ในโลกยุคเก่าอีกคุณจะไม่ทันแล้วค่ะเพราะว่าเห็นไหมนี่แค่ไม่กี่ไอเดียที่ทิพปภาเอามาฝากนะยังมีอีกเยอะแยะมากที่มันสามารถทำเป็น digital product ได้นะคะที่เรายังไม่รู้นะอันนี้เนี่ยแค่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะแค่แบบ ย่อยๆย่อมๆนะคะที่ทิพปภาได้เอามาฝากกันแต่แค่เอามาแค่นี้เนี่ยทิพปภาก็คิดว่าเอ้ยทุกคนก็สามารถเอาไปสร้างรายได้เป็นของตัวเองเป็นกอบเป็นกำได้แล้วนะ คุณลองดูดิเหมือนเนี่ยเห็นไหมที่ทิพปภายกตัวอย่างเนี่ยเห็นไหมเขาตั้งราคาตั้งเท่าไหร่แต่ว่าเขาจะตั้งราคาสูงหรือว่าตั้งราคาต่ำเนี่ยมันก็ต้องให้มันสอดคล้องกับคุณค่าที่ลูกค้าจะได้รับด้วยนะคะคุณภาพที่ลูกค้าจะต้องได้รับเนี่ยมันจะต้องสอดคล้องกันกับราคาเนาะ ต้องคิดดีๆทำออกมาให้ดีๆนะคะทำออกมาทั้งทีเนี่ยเพื่อไม่ให้เสียชื่อเสียงเราก็จะต้องทำออกมาให้มันเขาเรียกว่าอะไรลูกค้าได้รับแล้วชื่นใจคู่ควรอ่ะมันคู่ควรกับที่เขาจ่ายไปในราคาแพงๆเนี่ยแล้วก็ที่พาอ๋อ ลืมไปว่าทิพปภาเนี่ยเคยทำคลิปเกี่ยวกับมอชีตนี่นะคะ เดี๋ยวทิพปภาจะขึ้นลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ฝั่งไหนไม่รู้แหละ เดี๋ยวทิพปภาจะขึ้นลิงก์เอาไว้นะคะมอชีตเนี่ยมันก็คืออีกหนึ่งช่องทางทุกคนที่มันเป็น digital product เหมือนกัน ก็คือทิพปภาเคยเล่าไปแล้วนะคะ เข้าไปดูในคลิปได้ว่ามันทำยังไงเป็นยังไงนะคะ แต่ทิพปภาจะพูดสั้นๆก็คือว่าไอตัวมอชีตเนี่ยสมมติเรามีชีตเก่าๆใช่ไหมเราก็ถ่ายรูปแชะลงแล้วเราก็เอาไปตั้งขายในมอชีตถ้าเกิดมีคนสนใจเราก็จะได้เงินจากตรงนั้นมาด้วยนะคะ แต่ว่าลักษณะการทำงานอะไรของเว็บไซต์นี้จะเป็นยังไงเข้าไปดูในคลิปนั้นได้นะคะ ถึงจุดนี้เนี่ยทิพปภาก็เชื่อแล้วนะคะว่าทุกคนเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนมุมมองกับการหารายได้ได้แล้วเนาะว่ามันยุคใหม่แล้วค่ะทุกคนมันไม่ใช่ยุคเก่าที่เราจะต้องไปลงทุนเยอะแยะมากมาย เหมือนกับตอนนี้เห็นไหมคะว่าสื่อโทรทัศน์โฆษณาโทรทัศน์ละครทีวีต่างๆเนี่ยก็เริ่มที่จะกระสับกระส่ายแล้วถูกไหมคะเพราะว่าคนเนี่ยหันมาให้ความสนใจหันมาโฟกัสกับโลกออนไลน์มากขึ้นโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ในจอโทรศัพท์มือถือมากขึ้นถูกไหมคะเหมือนกับ ง่ายๆเลยค่ะเวลาเราไปดูไลฟ์ขายของนะคะ เห็นไหม เขาเอาเทคโนโลยีเอาดิจิตอลเข้ามาช่วยในการจัดเก็บออเดอร์ เวลาลูกค้าสั่งสมมุติบอกว่าเสื้อตัวนี้สนใจใครสนใจ F มานะคะ ให้รหัสตัวนี้นะคะ พิมพ์รหัสนี้มาเลยค่ะที่เม้นด้านล่างเห็นไหมคะ แล้วระบบก็จะดึงดูดระบบก็จะดูดเข้าไปใน Messenger เพื่อที่จะไปปิดการขายทำอะไรก็ว่าไปต่อนะคะ เห็นไหมคะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยใครๆก็เอาดิจิตอลเข้ามาช่วย เพราะว่ามันถือว่าเป็นเครื่องทุ่นแรงให้กับเราเลยนะคะ พูดเลยว่าเราไม่ต้องไปปวดหัวกับการจัดสต็อกการแพ็คของส่งของให้ลูกค้าแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณหันมาสนใจหันมาให้ความสำคัญกับตัวที่เรียกว่า digital product เพราะว่าตัว digital product ตัวนี้แหละค่ะ มันสามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยเข้าใกล้คำว่ารวยได้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนรวยเขาหันมาสนใจตัว digital product มากยิ่งขึ้นแล้วค่ะตอนนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครไม่อยากพลาดความรู้ธุรกิจใหม่ๆ ที่จะมาย่อยให้คุณในแบบฉบับสั้นๆ ได้ใจความแบบทิพปภานะคะ ถ้าคุณชอบแนวนี้เนี่ยคุณก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทิพปภาด้วยนะคะ ความรู้ต่างๆทิพปภาได้รวบรวมไว้แล้วค่ะใน playlist ด้านข้างนี้เลยนะคะ เข้าไปเสพกันได้เลยเนาะ ถ้ามีอะไรสงสัยหรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาคุยกันมาบอกทิพปภาได้นะ ไม่ต้องกลัวนะคะทิพปภาเนี่ยยินดีรับฟังทุกข้อเสนอเลยนะคะ มีอะไรอยากให้ปรับตรงไหนก็บอกได้เนาะ โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยทิพปภาก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ inspiration ไปไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ลองเอาไปปรับใช้กัน ถ้าใช้แล้ว work ใช้แล้วเป็นยังไงเนี่ยก็มาคุยกันได้มาเล่ากันให้ฟังกันได้นะ นะคะทิพปภาจะได้รู้ว่าเฮ้ยมีคนที่เอาไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ มันก็จะเป็นแบบความภูมิใจเล็กๆน้อยๆให้ทิพปภาเนาะได้ทำงานต่อไปนะคะ โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยทิพปภาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สาระดีๆรอทุกคนอยู่เสมอเนาะไปละค่ะ วันนี้เราพบกันใหม่ค่ะ กับดิฉันพลอยทิพปภาบุญจันทร์เพชรค่ะ บ๊ายบาย